สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพรถไถนะคะ วันนี้บรรยากาศตอนเช้าๆ เลยนะคะ น้ำหมอกกำลังจะตกดินแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงครึ่งนะคะ นพรถไถก็ออกมาตั้งแต่ 6 โมงกว่าๆ นะคะ นี่ เจ้านาก็ไปบอกตอนตี 5 นะคะ ใช้บริการด่วน ด่วนทันใจ เรียกใช้บริการนพรถไถได้นะคะนี่ พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นไถนาเกี่ยวข้าว เอิ้นใช้บริการได้นะคะพี่น้อง ถ้าช่วงงานหลายๆ กะ เวลาหารถกะให้เผื่อไว้จัก 2 3 4 5 มื้อกะยิ่งดีนะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือเฮาบ่มีงานเกี่ยวนะคะพี่น้อง ก็เลยเพิ่นมาเอิ้นมา เอิ้นใช้เอิ้นหามาไถอันปลูกหมากเขือเครือบ่ หรือว่าสิปลูกถั่วลิสงนะคะ เพราะว่าแถวบ้านจะฮิตปลูกถั่วลิสงแล้วก็มะเขือเครือนะคะ มะเขือเครือ มะเขือเทศนะคะ เอิ้น นี่ ก็ออกมาแต่พุ้นละพี่น้อง 6 โมงกว่าๆ ตอนนี้ก็ 7 โมงกว่าๆ แล้วก็ยังบ่แล้วเนาะ ไปไถประมาณ 2 ไร่นั่นแหละพี่น้อง ก็อยู่ใกล้ๆ บ้าน ใกล้ๆ เฮือนของเฮานะคะนี่ นี่ก็เป็นนาไฮ่น้อยเนาะพี่น้อง รถนานแล้ว ชาวบ้านสิมีแต่แบบนี้เด้พี่น้องเอ้ยนี่ นี่ อยู่กับ MU57 ของเรา บ่มีมื้อพัก บ่มีมื้อผ่อนพี่น้อง มื้อวานก็ไปเกี่ยวข้าวพี่น้อง 1 ไร่ 2 ไร่ไปเบิดพี่น้อง ว่าแต่ฮ้องใช้บริการ คันว่าบ่ไปก็คือบ่ว่างเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าง คันว่าถ้าได้ก็ต้องถ้านะคะพี่น้อง ถ้าได้ก็ถ้า ถ้าบ่ได้ก็เอาคันใหม่หั้นนะ สิเว้าไปเลยนะ นี่แหละพี่น้อง ไถขี้ร้ายไถงามก็ส่ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิดมีแล้วส่ำนี่ เบิดมี หมู่เจ้าเข้าใจบ่ ส่ำนี่หั้นล่ะ ขี้ร้ายหรืองามก็ไถส่ำนี่แหละเนาะ พอใจก็จั่งเอิ้นใช้บริการพี่น้อง เพราะว่ามันเบิดมีแล้ว มันงามเบิดมีเนาะพี่น้อง <laughs> นี่ แล้วไฮ่แล้วนาแล้วกะ คันว่าเกี่ยวข้าวแล้วเนาะพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วก็สิไปดูดน้ำลุยนาปัง แล้วก็ปลูกมันก่อนเนาะพี่น้อง ปลูกมันก็จะสิได้ลุยนาปัง มื้อนี้เพิ่นก็บ่มีงานนะคะพี่น้อง บ่มีงาน ไถนี่เมือแล้ว เมือก็สิได้ไปอันพุ้นละ เพิ่นก็สิไปติดไฟเลี้ยว ไปอันเช็ครถเกี่ยวเพิ่น ปีกายนี่เนาะพี่น้อง ปีกายนี้ย้อนดูในเฟซนะคะ เฟซบุ๊กขึ้นมาเตือนความทรงจำ ตอนนี้ก็ปีกายนะคะ ในวันที่เท่านี้นะคะพี่น้อง ก็เริ่มเกี่ยวข้าว ข้าวเจ้า 15 แล้วเด้เนาะพี่น้อง ข้าวเจ้ากลางนะ เริ่มเกี่ยวข้าวเจ้ากลางแล้วนะคะ ปีกาย แต่ปีนี้ฝนดีมาก ฝนดีแน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง หรือว่าเป็นจั่งใดล่ะ หรือว่าหว่านหล้าบ่ ยังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวเจ้ากลางพี่น้อง ข้าวเจ้ากลางกะสาสี ปีกาย ปีกายเนี่ยวันที่ 7 ข้อยจำได้นะคะ เพราะว่าข้อยคลอดน้องมุกน่ะ เกี่ยวข้าวเจ้า 15 หมด ข้าวเจ้ากลาง อุ้ย เว้าหลายไปเจกเนาะ เกี่ยวข้าว กข พี่น้อง เกี่ยวข้าว กข วันที่ 10 พฤศจิกาข้าว กข หมดนะคะ ปีซืนหั้นวันที่ 20 พฤศจิกานะคะ ข้าว กข หมด ปีนี้ก็คาดว่าจะ 20 25 พฤศจิกานะคะ ข้าว กข จั่งสิเบิดนะคะ พี่น้อง จั่งสิเกี่ยวแล้ว แล้วข้าวแล้วน้ำเบิด ปีกายนี่แล้วข้าวแล้วน้ำประมาณ 10 พฤศจิกานะคะ ปีนี้ก็น่าจะหล้าๆ ประมาณ 20 25 พฤศจิกานะคะนี่ นี่ นาไฮ่น้อยพี่น้อง เพิ่นไถปลูกถั่วเนาะ แต่ละปีเพิ่นปลูกถั่ว ปีนี้เพิ่นสิปลูกมะเขือเครือก็บ่จักเนาะพี่น้อง อุ้ย นี่ ไถนาไฮ่น้อยพี่น้อง เก็บมุมซะก่อน